กลับมาอีกครั้งพร้อมโชว์รับความยิ่งใหญ่ ไม่ว่าใครหน้าไหนขอใส่กันสุดพลังปลุกความเราร้อนให้มัน
เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ DemuttiO นะครับได้มาถึงงาน Thailand Game Show เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่วันแรกเนี่ยคนก็มาเยอะมากๆเลยนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาเที่ยงพอดีนะครับ ก็คือเพิ่งเปิดงานมาได้ สอง ชั่วโมง คนก็มาเยอะขนาดนี้แล้วนะครับ ซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับ ในงานวันนี้เนี่ยผมจะได้มาเป็นพิธีกรงานแข่งรอบชิงชนะเลิศของโซนเซียนเกม Thailand Monster Hunter ด้วยนะครับ ก็ใครที่รู้อยู่แล้วหรือว่าเพิ่งรู้เนี่ยก็ฝากเป็นกำลังใจและช่วยติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าบรรยากาศภายในงานจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยผมขอ spoil นิดนึงว่าเมื่อวานเนี่ยที่ผมได้มาซ้อมนะครับบอกเลยว่าแต่ละบูธที่เขาเข้ามาเนี่ยเอาแต่ของเด็ดๆมาทั้งนั้น แล้วก็มีแต่ของแบบโหอลังการมากๆนะครับ งาน Thailand Game Show ปีนี้เนี่ยไม่เหมือนเก่าอย่างแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับ ไป สำหรับงาน Thailand Game Show ปี สองพันยี่สิบสอง นี้ ต้องบอกเลยนะครับว่าหลังจากห่างหายไปหลายปี ในรอบนี้ก็ถือว่าเล่นใหญ่จัดเต็มจริงๆนะครับ เพราะบูธต่างๆที่มาในงานก็เรียกได้ว่างัดทุกอย่างออกมาโชว์ ไม่ว่าจะเป็นค่ายเกมชื่อดัง แบรนด์ gaming gear ชั้นนำต่างๆ หรือแม้กระทั่งแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งอย่าง Twitch ก็มาอีกด้วยนะครับ โดยมาเริ่มกับบูธแรกอย่างบูธของ Sega กันนะครับ เขาได้ทำการยกโซนิกที่เป็นมัสคอตหลักที่ได้จัดแสดงในงานโตเกียวเกมโชว์มาตั้งที่งาน Thailand Game Show ด้วยนั่นเอง ก็บอกได้เลยนะครับว่าสุดยอดและใหญ่เอามากๆเลย และถัดมากับบูธของเกม Summoners War ทางทีมงานก็ได้ทำตู้กาชาปองขนาดยักษ์มาแจกของที่ระลึกให้กับคนในงาน ซึ่งบอกได้เลยว่าน่ารักมากๆ ส่วนบูธข้างๆก็เป็น One Piece Odyssey ที่มีทั้งโชว์ฟิกเกอร์ One Piece ที่สวยงามมากมาย ทั้งเรือต่างๆ และตัวละครชั้นนำให้ได้รับชมกันนะครับ มีหนำซ้ำทางทีมงานก็ได้นำตัวเกมมาให้ลองเล่นด้วยนั่นเอง แล้วก็มาถึงอีกบูธหนึ่งนะครับ ที่บอกได้เลยว่าพลาดไม่ได้ อย่างบูธโปเกมอนนั่นเอง โดยตัวบูธนะครับก็ไม่ได้ใหญ่มากอะไร แต่คนค่อนข้างให้ความสนใจพอตัวเลยทีเดียว เพราะเขาเพิ่งจะทำการประกาศภาคใหม่ไปนะครับ อย่างภาค Scarlet และภาค Violet นั่นเอง และที่บูธนะครับก็จะมีแจกของที่ระลึกอีกด้วย ซึ่งพี่ออยก็เพิ่งไปโดนมาอีกคนนะครับผมแล้วก็มาถึงบูธสุดท้ายที่ผมสนใจ นั่นก็คือบูธของค่ายเกมเกาหลีค่ายหนึ่งนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าชื่อเขาค่อนข้างจะอ่านยากมากๆ ฉะนั้นชื่อค่ายเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ด้านล่างนะ โดยตัวของผมนะครับก็ค่อนข้างที่จะสนใจเกม Dead Crow ที่เป็นเกมแนว อาร์ พี จี ที่มี art ที่ดูน่ารักนะครับ ซึ่งหลังจากที่เข้าไปสอบถามพี่พนักงาน เขาก็เลยได้ให้หนังสือแนะนำรายละเอียดของเกมค่ายนี้มาเล่มหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวจะเอาไว้อ่านเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวเกมนะครับ และหลังจากที่ผมได้เดินเล่นสักพัก ก็ได้เวลาเตรียมตัวที่จะขึ้นเวทีหลักกันแล้ว บอกได้เลยว่าตื่นเต้นมากๆ และเดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยนะครับ ว่ามันจะเดือดสักแค่ไหน
มาในรูปแบบของ Speed Run และเมื่อพูดถึงเกมแนว Speed Run ในตอนนี้นะครับ
ครับ
หนึ่งในเกมที่ทุกคนจะนึกถึงกันในหัวใจเลย นั่นก็คือเกม Monster Hunter นั่นเองครับ หรือว่าคนไทยมักจะชอบเรียกกันว่าเกมแนวล่าแย้นะฮะ
ล่าแย้ แน่นอนฮะ
และตอนนี้ครับผมไม่ได้อยู่บนเวทีนี้คนเดียวนะฮะเพราะว่าพ่อหนุ่มหน้าตาดีใส่แว่นคนนี้
ครับผมผม
หลายหลายท่านเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ตามใน community ของทาง Monster Hunter อยู่แล้ว น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีเดี๋ยวแนะนำตัวเลยครับ
ครับผมขอบคุณครับ ผมมาร์ตี้จากช่อง DemuttiO นะครับ
ครับผมซึ่งช่อง DemuttiO นี่ปกติทำอะไรบ้างครับ
จะมีเทคนิคการสอนเล่นอาวุธต่างๆ เทคนิคต่างๆของเกม Monster Hunter นะครับ แล้วก็จะมีเทคนิคเกี่ยวกับการล่า
ครับ
monster ต่างๆ แล้วก็เรื่องเล่านะครับ ที่ทำให้ผมเป็นที่รู้จักนั่นเองครับ
อ่าโดยเฉพาะเรื่องของการเลือกเล่านั่นเองทำให้เรารู้ว่า monster บางตัวเนี้ยอย่าง Rathalos
ครับผม
มีประวัติที่มายังไง
ใช่ ต้องสู้ยังไง
รวม อ่ารวมไปถึงวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะได้มาแข่งขันกันเนี่ยทางคุณ DemuttiO ก็จะมาพูดถึงตัว monster ต่างๆนะฮะที่เป็นโจทย์ในการแข่งขันของเราในวันนี้ด้วย
ครับผม ใช่แล้วครับ
โดยก่อนหน้านี้ครับวันที่ สิบแปด กันยายนของครับผม
ครับผม ก็ซึ่งวันที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมานะครับ เราได้ทำการแข่งขันรอบคัดเลือกจาก เก้า ทีมนะครับ แล้วคัดเหลือ สาม ทีมที่เข้ามาแข่งในงาน Thailand Game Show ในวันนี้นะครับผม
ครับ
โดย quest ที่ใช้ก็จะเป็น Quest Arena ศูนย์สอง และ ศูนย์สาม นะครับ ซึ่งแต่ละทีมก็ทำได้ดีมากๆ แล้วก็เชือดเฉือนกันหลักวินาทีเพียงเท่านั้นเองนะครับผม
สำหรับกติกาของเราในวันนี้นะฮะการแข่งขันครับจะแข่งขันทั้งหมด สาม รอบ นั่นก็คือรอบที่ หนึ่ง จะเป็นการแข่งขัน Arena Quest เอ็ม อาร์ หรือว่า Master Race ศูนย์สี่
ครับ
โดยจะต้องไปปะทะกับ หนึ่ง ใน สาม หลอด
ใช่หนึ่งใน flagship เลยนั่นเองนะครับ
ครับผมกับเจ้ารุนาการอนเจ้าหมาป่าตัวร้าย
ครับผม
และหลังจากนั้นครับรอบที่ สอง จะเป็น เอ็ม อาร์ ศูนย์ห้า
ลูน่าการอนเนี่ยคือหนึ่งใน flagship ของภาค Sunbreak นั่นเองนะครับซึ่งเขาจะมาในธีมของมนุษย์หมาป่าหรือ
ครับ
werewolf นั่นเองนะครับ
ครับ
โดย monster ตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามีครบทั้งในเรื่องของความเร็วและความแรงนะครับ
อืม
ซึ่งความน่ากลัวของเจ้าตัวนี้ใน Quest Arena นี้ก็คือด้วยความที่มันอยู่ไม่สุขเนี่ยก็จะทำให้
ครับ
hunter นั้นคุมสถานการณ์ได้ยากมากๆนะครับ แล้วก็ท่าต่างๆของมันเนี่ยตีแล้วจะไม่ค่อยล้มนั่นเองครับคุณเอิญ
ครับผม
อย่างทุบหัวอย่างต่อเนื่องนะครับจังหวะนี้ แต่เมื่อกี้เหมือนจะโดนไปหนึ่งช็อตโอ้ล้มอีกแล้วครับ
มายังคงล้มแต่
จะทันไหมฮะ จะรีด damage สูงสุดได้หรือเปล่า
นั่นนะสิครับ พอมาเป็นปืนแบบนี้แล้วยังแอบมี question mark นิดนึงในใจนะว่าจะสามารถทำได้จริง ๆ หรือไม่ แล้วก็เหมือนจะยังล้มต่ออีกดอกหนึ่ง
อาจารย์โอ้เรียบร้อยแล้วนะครับ
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว ซ้ำสองครับ
ซ้ำสองอีกเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใครจะได้แชมป์ในการแข่งขันของเราในครั้งนี้กับทีม My Favorite และเวลารวมของอันดับที่หนึ่งครับ ห้า นาที ห้าสิบเอ็ด วินาที Damage Dealer and Support All Star โอเคนะครับ มาฮะ ภาพแรกชูนิ้วโป้งชูนิ้วโป้งชูนิ้วโป้ง โอเคครับ
ยินดีจะจัดเวทีใหญ่ๆแบบนี้อีกเรื่อยๆนะครับ ขอให้ทุกคนขยันมาแข่งแบบนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากเลยันะครับ
บ
ขอบคุณคนดูด้วยนะครับ สนุกมาก
กำลังจะไปกินข้าวกับเด็กแก๊งครับ ตอนนี้เสร็จงานแล้ว ก็บอกเลยโล่ง เสียงแหบปวดหลัง <laughs> เต็มที่ไปเลย นะครับ แต่ก็สนุกมาก สนุกมากจริงๆ แล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสครั้งใหญ่ ก็ทำเต็มที่แล้วเนาะ อ่า นั่นแหละ เดี๋ยวตอนนี้ก็ไปพักผ่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปทำคลิปให้ทุกคนดูอีกที่ เจอกันนะครับ ยังอีกเหรอ ยังอีกเหรอ ปวดเลยละ